สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pissamai kummoon เป็นนักศึกษาในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น จะมานำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประกอบด้วยวิชาประวัติศาสตร์ ศาสนา และภูมิศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยการบูรณาการในครั้งนี้ ได้สร้างสื่อดิจิทัล โดยเป็นภาพอินโฟกราฟิก เพื่อสรุปข้อมูลของความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน เพื่อให้นักเรียนได้สรุปและอ่านเนื้อหาก่อนการจัดการเรียนรู้จะได้เข้าใจได้มากขึ้น สาระสำคัญของแผนกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ ในการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนพิธีหรือวันสำคัญต่างๆ ในศาสนสถานนั้น เราควรที่จะร่วมกันรักษาทำความสะอาด ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใน ศาสนสถานนั้นๆ เพราะนอกจากศาสนสถานเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว ยังเป็นแหล่งให้ความรู้ ในประวัติความเป็นมาของชุมชน และนอกจากนั้นเรายังสามารถสังเกตสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปของชุมชนและศาสนสถานนั้นได้เพื่อการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำของมนุษย์ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำของธรรมชาติ ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ มาตรฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย 3 มาตรฐานการเรียนรู้ ส 1.2 เข้าใจ ตระหนัก และปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี และธำรงรักษาพระพุทธศาสนา และศาสนาที่ตนเองนับถือ ส 4.3 เข้าใจความเป็นมาของชาติไทย วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย มีความรัก ความภาคภูมิใจ และธำรงความเป็นไทย ส 5.2 เข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่ก่อให้เกิด การสร้างสรรค์วัฒนธรรม มีจิตสำนึก และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตัวชี้วัด ส 1.2 ป 1/1 บำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดหรือศาสนสถานของศาสนาที่ตนนับถือ ส 1.2 ป 1/3 ปฏิบัติตนในศาสนพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตามที่กำหนดได้อย่างถูกต้อง ส 4.3 ป 1/2 บอกสถานที่สำคัญซึ่งเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน ส 4.3 ป 1/3 ระบุสิ่งที่ตนรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่น ส 5.2 ป 1/2 สังเกตและเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ 1 คือบอกความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนได้ 2. สามารถปฏิบัติตนในการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ตนเองนับถือได้ 3. มีความตั้งใจ ในการเข้าร่วม กิจกรรมหรือศาสนพิธีต่างๆ และการบำเพ็ญประโยชน์ และศึกษาข้อมูลในแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั้น ประกอบไปด้วยการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การปฏิบัติตนในการเข้าร่วมศาสนพิธี ไม่ว่าจะเป็นการฟังเทศน์ การเวียนเทียนรอบโบสถ์ และนอกจากนั้นยังได้ให้นักเรียนได้ร่วมกันทำความสะอาดและบำเพ็ญประโยชน์ก่อนเสร็จกิจกรรมและกลับโรงเรียน และในชั่วโมงต่อมาก็ได้นำนักเรียนโดยการขออนุญาตครูพี่เลี้ยง เพื่อนำนักเรียนไปเดินชมแหล่งชุมชน เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติโดยรอบๆชุมชน และต่อมาได้นำนักเรียนไปศึกษาแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนที่เป็นโบสถ์เก่าของวัดเสม็ดเหนือ เพื่อสร้างขึ้นในพ.ศ. 2419 ให้นักเรียนได้ศึกษาประวัติความเป็นมา และได้เข้าไปทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ที่ครูผู้สอนได้กำหนดขึ้น โดยครูผู้สอนจะได้แจกเนื้อหาเอกสารที่เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ที่ครูผู้สอนได้ไปค้นคว้า และสอบถามจากผู้ที่มีความรู้ในประวัติศาสตร์ของวัดเสม็ดเหนือ ซึ่งในการทำกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการในครั้งนี้ทำให้เด็กๆสามารถที่จะได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของชุมชน และได้ศึกษาสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าโบสถ์เก่าที่เป็นสิ่งสำคัญในวัดเสม็ดเหนือนั้น ได้มีการบูรณะหรือปรับปรุงให้ดูดีขึ้นและมีความแข็งแรงขึ้น นักเรียนจึงสามารถที่จะสังเกตได้ว่าสภาพแวดล้อมมีความเปลี่ยนแปลงทั้งเกิดจากการกระทำของมนุษย์และการกระทำของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปจากโรงเรียนไปวัด เราก็จะสังเกตรอบๆข้างทางว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เช่น ตรงนี้เคยมีต้นไม้ ตรงนี้ไม่มีแล้ว หรือว่าสามารถที่จะเพิ่มสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนเพิ่มขึ้นมาได้ ทำให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ และนำมาวิเคราะห์ร่วมกัน แลกเปลี่ยนกันภายในชั้นเรียนได้ และในการจัดการเรียนรู้นั้นยังได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าอาวาสวัดเสม็ดเหนือ เพื่อการให้ความรู้และให้สถานที่ในการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมพูดคุยกันของนักเรียน บริเวณวัดเสม็ดเหนือ และการเที่ยวชมโบสถ์เก่า หรือว่าหลักฐานประวัติศาสตร์ที่เป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนของวัดด้วย และในการวัดประเมินผลของแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ การวัดประเมินความเรียนรู้ K ก็คือ การที่ดูสมุดของนักเรียนว่าได้จดบันทึกหรือบันทึกความรู้ที่มีการบอกเล่าโดยเจ้าอาวาสหรือไม่ 2 ก็คือสังเกตพฤติกรรม มีความตั้งใจ แล้วก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนพิธี หรือว่าการบำเพ็ญประโยชน์ของนักเรียนได้เป็นอย่างดี รวมถึงมีความตั้งใจที่จะศึกษาประวัติความเป็นมาของชุมชนที่ตนเองได้อยู่อาศัยเป็นอย่างดี และวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ